สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
อืม อ่า
เอาละวันนี้
ก็วันนี้
วันรุ่งพรุ่งนี้
เราก็จะไม่อยู่เดินทางเพราะฉะนั้น
วันพรุ่งนี้เราเดินทางนะ พรุ่งนี้เราเดินทางเพราะฉะนั้น
ละ
รายการ
ก็อาจจะไม่เป็นปกติ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวันอ่าไม่ไม่แน่คุณตาโตน่าอาจจะอัพรายการไว้ให้ก่อน
ถูกไหมหนึ่งเรื่อง time zone มันก็ไม่ค่อยตรงกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
สองก็คือบางทีเจออะไรน่าสนใจใช่ไหมแล้ว
เราก็จะ
ไลฟ์กับท่านอาจารย์มาก็จะจะมีเป็นตัดเป็นรายการเป็นพิเศษแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเวลา
เพราะฉะนั้นช่วง
ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง
ช่วงช่วงเจ็ดถึงสิบสองก็
อืม เขาติดตามดู
มามาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
เออ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเพราะฉะนั้นดูแจ้งนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กดไลค์ที่ที่เพจไว้ด้วยนะครับเขาก็จะได้
อืม
ถึงเวลาเขาจะได้เตือนนะ แต่บางทีก็ต้องต้องเข้าใจว่า รายการเราไม่ได้ซื้อซื้อโฆษณาหรือว่าซื้อการเปิดการมองเห็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะถูกปิดกั้นโดยโดยเขาไม่ได้แจ้งเตือนนะครับ ต้องต้องอันนี้ต้องต้อง ต้องพยายาม เข้ามาดูหน่อย
อืม เพราะว่าบางบางครั้งโดยระบบเนอะ
อืม
พอกดกระดิ่งแล้ว แล้วเราไม่ได้กดเข้าดูใช่ไหมคะเขาก็จะคิดว่า
เออเออ
เฮ้ย ไม่อยู่ไม่สนใจแล้วนะ
ไม่สนใจใช่ใช่
หรือว่า มีกระดิ่งแจ้งเตือนสักสามครั้ง
อืม
ไม่เคยกดเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ
ไม่ดู อ่าอันนั้น อันนั้นก็
Facebook ก็จะจัด priority หรือว่า YouTube ก็จะจัด priority ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
เออเออ เออ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือต่อการไลฟ์หรือการถ่ายทอดแล้วหนึ่งครั้งในการโพสต์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะจำกัดไง ว่าสมมติเขาส่งไปให้เห็นแค่ประมาณ
อ๋อ โอเค
หนึ่ง หนึ่งพันคน อย่างนี้อ่า
ครับ
ถ้า ถ้าเราจ่ายเงินเขาก็จะได้มากกว่านั้น
อืม
ทีนี้ใน ในรายการเราก็ไม่ได้มีการ การนั่นนะ เราก็อาศัยว่า เอฟ ซี ก็สนใจก็กดเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบแล้วกันนะ จะได้ติดตามกัน ถูกต้อง
ค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้เราไปตรวจสอบคอนโดมานะครับ แล้วก็
อืม
เป็นทางการนะ วันนี้อาจารย์ประกาศอย่างเป็นทางการว่าอาจารย์ใช้วิชาของดาวยุคเก้า
ค่ะ
แบบเต็มที่เลยนะ แล้วก็มีการสอนมีการถ่ายทอดข้อมูลให้กับ ทีมงานฟังมากยิ่งขึ้น แจ้งรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ
อืม
ชี้ให้ดูจุดเด่นจุดด้อยของบ้านแต่ละหลังว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้น่าสนใจมาก อาจารย์พูดถึงบ้านฟ้าดินบรรจบ
ค่ะ
นะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยที่อาจารย์ทำฮวงจุ้ยมาให้พวกเราเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นแซกีแพะหยาง
อืม
นะครับ เอ่อ แซกีที่เราทำล่าสุดนะ โหลสูประตูฟ้า
อืม
อืม ก็จะเป็นแนวองศาพิเศษ
ค่ะ
เราก็เข้าใจว่าองศาพิเศษ ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากกว่านั้น
คือเราคิดว่าจะเป็นองศาเดียวกันกับที่เขาเรียกเทียนตีโฟถูกไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือ ผสานดินฟ้าให้
อ่าฟ้าดินมาชนกัน
ให้ ถูกต้องทีนี้
มาจบมันจบกัน
วันก่อนนู้นเนี่ยท่านอาจารย์ก็เคยบอกนะ ไม่ใช่ว่าในแนวฟ้าดินบรรจบเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาถึงสามร้อยสิบห้าองศาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ว่าแนวนี้เนี่ยหันหลังไปทางไหนแล้วจะแข็งแกร่งเหมือนกันนะเพราะว่าฝั่งหนึ่งเป็นฟ้าฝั่งหนึ่งเป็นดิน
ถูก อ่า
นะคะเทียนเนี่ยคือคือฟ้าก็คือสามร้อยสิบห้าองศา
อ่า
หรือว่าตะวันตกเฉียงเหนือที่สองนะคะ
อ่า
ส่วนดินเนี่ยก็จะเป็น
อืม
เอส อี สอง หรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าองศา
อืม นะ
ทีนี้เวลาได้เรื่องความรุ่งเรือง หรือว่าได้เรื่องยศศักดิ์เรื่องการเงินเนี่ยมันต่างกันนะป๋า
ต่างกันไม่เท่ากัน
ต่างคนเนี่ยไม่เท่ากัน แล้ว
ใช่
ความรุ่งเรืองก็ก็ต่างประเภทกันด้วยนะคะ ไม่ได้หมายความว่า
อืม
บ้านอิงสี่หรือบ้านอิงหกจะรุ่งเรืองไปในทางเดียวกัน
นะ
หรือว่ารุ่งเรืองเหมือนกันรุ่งเรืองเท่ากันเนี่ยไม่ใช่นะคะ
อ่า ถูกนะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับอันนี้ที่อาจารย์เรียกว่าวาสนานะ
อืม ค่ะ
บางคนได้แค่บ้านหกบางคนได้แค่บ้านสี่นะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกันแต่ว่า
เพราะ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะฝืนชะตาไปใช้หกก็ไม่ได้จริงๆนะมันข้อกำหนดมันหลายอย่าง
อืมอืมยกเว้น อย่างที่บอกนะว่ายกเว้นคนที่มีพลังพิเศษมาอย่างเช่นคนที่มีแซกีอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะสามารถเลือกได้มากขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบ
อืม
ทีนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าอาจารย์พูดถึงนะคือจะสังเกตว่าปัจจุบันเนี้ยเวลาลูกศิษย์เชิญไปตรวจบ้านเนี่ยท่านอาจารย์มักจะไม่ค่อยให้สร้างบ้าน เพราะว่ามันเป็นดาวที่ไม่ได้เป็นมงคล
มัน ในยุคเนี่ยมันไม่มีพลังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เวลาเวลาเราเดินดาวในบ้านยุคเก้าเนี่ย
เออ อืม
เวลาดวงดาวจับคู่กันแล้วเนี่ย มันหาความเป็นมงคลยากมากนะคะมันมีความขัดแย้งในตัวมันเอง
ยากมากใช่ เออ
ในแต่ละพระราชวังหรือว่าในแต่ละทิศของบ้านเนี่ย
ถูกต้อง นะ
ดวงดาวมันขัดแย้งกันเองนะคะ
เออ แล้วก็อย่างในในในยุคเนี่ยบ้านในยุคนะบ้านประจำยุคเก้าคือบ้านที่อิงทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
อ่าฉะนั้นพอถ้าเป็นบ้านที่อิงทิศใต้เป็นบ้านประจำยุคปุ๊บ
คู่ดาว
คู่ดาวหน้าบ้านเนี่ยซึ่ง
เขาเขาเรียกว่า
มัน
เพราะว่าคู่ดาวมงคลที่จะมีพลังที่สุดเนี่ยค่ะในยุคเก้าเนี่ย
อืม
เราก็ต้องจัดว่าเป็นดาวเก้าถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วโดยโดยดาวเก้าโดยตัวมันเองเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะคะ
ดาวเก้าถูก ไม่มีตัวตนอืม
เขาเรียกว่าดาวช่วยเหลือดาวจั่วฟูเนี่ยมันอยู่สองข้างซ้ายขวาเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ได้มีกำลังในตัวของมันเอง ทีนี้
เออ
อ่ะ
ตอนนั้นไม่มี
ต่อให้มันเป็นดาวคู่
อ่ามันไม่มีกำลังนั้นเรื่องเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือมันอยู่ตำแหน่งผิด
ค่ะ
เพราะมันไปอยู่หน้าบ้าน
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเป็นดาวเก้ามันควรจะอยู่หลังบ้านใช่ไหมอ่า
ถูกครับมันควรจะอยู่ในเวลาของมัน
อืม
ซึ่งมันเป็นหยวนล่าง
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเป็นคู่ดาวเก้าเก้ามันก็ควรจะอยู่ในหยวน
อืม เอออยู่เจ็ดแปดเก้าอย่างเงี้ยมัน
เดียวกัน อ๋อ อยู่ในเจ็ดแปดเก้าแต่อันเนี้ยมันกระโดดไปอยู่ที่หนึ่ง
เออ ใช่มันก็เลยกลายเป็นจากมหาโจรเจ็ดมหาโจรชิงทรัพย์
อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นเจ็ดมหาโจรปล้นทรัพย์เออเนี่ยอาจารย์ก็ถึงบอกว่าเพราะฉะนั้นบ้านที่มีได้ดีที่สุดในยุคก็ไม่ใช่บ้าน
ปล้นทรัพย์ นะ
ที่เป็นมงคล
อืม
เนี่ยอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยแนะนำว่าจะสร้างบ้านเนี่ยคือถ้ามีบ้านอยู่แล้วถ้ามันพอแก้ไขได้ท่านอาจารย์ก็จะพยายามให้แก้ไขไปก่อนรอให้มันพ้นยุคเก้าไปก่อน
แก้ไขไปก่อน หรือ หรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องหนีไปทำดาวเหินสวรรค์ในอาคารยุคแปดนะ
เออ ในอาคารยุคแปด
ในอาคารยุคแปด อาคารยุคเก้าก็ไม่เลือก
ไม่เลือกใช่ใช่
นะคะเพราะว่าถ้าทำในอาคารที่เพิ่งสร้างในยุคเก้า
อืม
ดาวดวงดาวพวกนั้นก็ต้องเป็นดาวในยุคเก้านะคะไม่ใช่ดาวในยุคแปดแล้ว
ดาว ใช่เพราะว่า เวลามันก็เปลี่ยน
ถูกต้องค่ะ
ดาวพื้นฐานมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะอ้าวทีนี้มีอีกนอกเหนือจากนี้อีกปุ๊บ
อืม
นอกเหนือจากทิศทางแล้วนะที่เราคุยกันว่าเอาโอเคเพราะฉะนั้นในในยุคเนี้ยปัจจุบันเนี้ยอาจจะมีเลี่ยงอาจารย์ให้สร้างบ้านแบบเร่งด่วนก็คือบ้านเป็นองศาพิเศษ
ค่ะ อืม
เป็นฟ้าดินมาจบไป
อ่านั่นคืออนุญาตอาจารย์อนุญาตละ
อ่า ใช่อันนั้นก็ก็มีแต่ว่าทางที่ดีก็คืออาจารย์ก็จะแนะนำว่าควรจะสร้างให้มันเสร็จภายในยุคแปด
อืม
มันจะต้องมีเวลาจำกัดก็คือเนี่ยมันต้องเสร็จก่อนตรุษจีนน่ะถ้าใครไหวใครพร้อมใครทันอ่ะสร้างได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านบ้านที่อาจารย์ไปตรวจบ้านวัวบ้านเสืออะไรเงี้ย
ปั่นเข้าไป
หรือว่า องศาพิเศษก็ต้องปั่นให้เสร็จนะเพราะ
ไม่เดี๋ยวก่อน เราต้องบอกนะ เสร็จอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยต้องเข้าไป
เสร็จแล้วต้องเข้าอยู่ไงเออ
อย่างน้อยนอนคืนหนึ่งอ่ะอืม
เออ
อย่างน้อยนอนคืนหนึ่ง
นั่นแหละ นะทีนี้ทำไมถึงต้องเป็น ความรู้นี่ความรู้ที่ทีมงานก็เพิ่งได้นะ
ค่ะ
ทำไมมันถึงต้องเป็นแนวนี้แล้วมันทำไมถึงต้องเป็นหมายเลขแปด
อืม
วันนี้อาจารย์ก็สอนมาเรียกว่าพลังพิเศษนะเราเคยได้ยินสายใยพ่อแม่
อืมอืมอืมสร้อยไข่มุก
สร้อยไข่มุกอะไรเนี่ยเราไม่เคยได้ยินว่าธนูทะลุ
ค่ะ ทะลุเมฆ
เออธนูทะลุเมฆ
ชื่อแบบ แค่แค่ชื่อเนี่ยนะ ก็นึกถึงแล้วว่าโอ้โหพุ่งฟืบขึ้นไปอย่างนี้เลยนะ
เออ พุ่งฟื้นไปเลยเนี่ย
ไม่ไม่ได้พุ่งหนีด้วยพุ่งตรงขึ้นไปในแนวดิ่งนะคะเป็นพลังที่เรียกว่าทธนูทะลุเมฆใช่ไหมคะอืม
อืม เออ นะ เออมาแบบแล้วก็ให้พลังสูงสุดเลย
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยทบทวนให้ให้ป๋ากับก้อยแล้วก็ทีมงานฟังว่าเนี่ยที่เราพาที่อาจารย์พาไปดู
อืม ค่ะ
งานที่ฮ่องกง
ค่ะ
นะครับว่าทำไมสถาบันการเงินทั้งหลายที่อยู่ในโซนนั้นทั้งหมดเนี่ย ต่างใช้องศาพิเศษ
ส่วนใหญ่แล้ว คือพูดง่ายๆว่าใช้วิชาโดยส่วนใหญ่แล้วก็คือใช้วิชานี้แหละธนูทะลุเมฆนี่แหละ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าจะเป็นวิชาซึ่งไม่ได้อาศัยยุคด้วย
นะ เออ
นะคะ
นั่นแหละ
แต่สร้างแต่สร้างในยุคที่ถูกต้องนะแต่สร้างในยุคที่ถูกต้องเพื่อที่จะให้ได้พลังภายในอ่ะเป็นพลังที่ถูกต้องเป็นพลังที่อาจารย์ที่ท่านอาจารย์บอกว่า
แต่ต้อง เออแต่ว่ามันมีเวลาจำกัด อืม เออ
ธนูทะลุเมฆนะคะเป็นพลังแบบนั้นสร้างในช่วงเวลานั้นถึงจะได้ความรุ่งเรือง
เออ นี่ เป็นมงคลรุ่งเรืองรวดเร็วเห็นไหมเพราะฉะนั้น
รวดเร็วสูงสุดนะคะ แล้วก็ยั่งยืน
เนี่ยอันนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่านี่ก็คือเหตุผลที่ท่านอาจารย์ทำไมเลือกช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแซกีแพะหยางหรือว่าแซกีโหลสูประตูฟ้า รวมถึงแซกีพีระมิดหนึ่งหกแปดเก้าก็เหมือนกัน
ค่ะ
อาจารย์ก็ยังใช้องศาพิเศษ เนี่ยเพื่อจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีพลังที่มากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ทีนี้คนที่อาจารย์ไปตรวจบ้านเขาก็กังวลว่า ห้องเขาเนี่ยที่อาจารย์เคยบอกห้องที่เขาอยู่เนี่ยมันเล็กเกินไปหรือเปล่า
อืม
เขาอยากจะได้ขนาดหรือว่าอยากจะได้
คือควรจะควรจะขยายใหญ่กว่านี้ไหม
เออเพื่อให้อาจารย์เคยบอกว่ามันมีมัน
ถ้าถ้าทำห้องใหญ่ได้จะด
เออี มันมีมันมี เหมือนศักยภาพแค่นี้มันก็จะได้แค่นี้มันไม่โตทีนี้ท่านอาจารย์ก็เลยบอกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องน่าสนใจมากท่านอาจารย์บอกว่า
วอลลุ่มแค่นี้ อืม
ตอนนี้คุณไม่ได้อาศัยพลังคอนโดเป็นหลักนะ
อืม
คุณเป็นคนที่มีแซกีเนี่ยคุณใช้พลังแซกีเป็นหลักแต่การที่เอามานอนในคอนโดให้มันถูกต้องในตำแหน่งเนี้ยเป็นการใช้พลังให้มันถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงและศักยภาพเรื่องพลังเนี่ยห้องมันจะเล็ก
อืม อ๋อ
ห้องมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้อาศัย
คือ
ประตูดาวเหินละ
พูดง่ายๆว่ามี generator ของตัวเองแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาตรพลัง
เออ อืม
หรือว่าปริเอ่อตามปกติเนี่ย ถ้าทำคอนโดดาวเหินสวรรค์เนี่ย ปริมาตรพลัง
อืม
จะขึ้นอยู่กับขนาดของพื้นที่นะคะ
ขนาดของห้องเออ
ขนาดของห้อง เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเล็กสมมุติว่าห้องเล็ก
อ่า
แต่ว่ากิจการใหญ่โต
อ่ามันก็จะ
หรือว่าธุรกิจเงินหมุนเวียนสูงเนี่ย
เออ
ส่วนใหญ่แล้วจะถูกจำกัด พอจะพอขึ้นไปถึงได้จุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
มันจะโตต่อยากช้าลงอืม
จะ จะชนเพดาน นะคะ จะเกิดภาวะอืดหรือว่านิ่งนะคะ
อืมอืม อืมนั่นนะเพราะว่าศักเพราะว่า capacity มันจำกัด
ค่ะทีนี้แต่ว่าเนี้ยต่างกันนะคะ
เออ
เพราะว่ามี generator ของตัวเองแล้ว
มี เออแล้วมีแซกีเยอะมีหลายหลายที่มีหลายตำแหน่งอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อมีมีหลายสถานีกลายเป็นโรงไฟฟ้าย่อยไปแล้ว
อืม อืมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่ามันไม่จำเป็นแล้วล่ะ
ค่ะ ไม่ต้องย้ายหรอกห้อง
ถ้าไม่ได้ไม่ได้ติดขัดเรื่องอึดอัดหรือว่า
อ๋อ
ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในนี้แล้วคุณสะดวกสบายดีแฮปปี้ดีก็อยู่แบบนี้ไปเพราะว่าพลังเนี่ยมันมาจากแหล่งแหล่งพลังอื่นแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนห้องแล้ว
เอออาจารย์แค่ปรับตำแหน่งที่กินที่นอนให้มันกระชับขึ้นให้ให้มันมันมันพลังมันถูกต้องมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะไปต่อได้อีก
อืม ค่ะ
ไกลแล้วก็วันนี้อาจารย์ก็เลยถือโอกาสเปิดฤกษ์ใช้เคล็ดหรือว่าใช้ การแก้ฮวงจุ้ยแบบยุคเก้าเต็มๆให้ให้กับบ้านหลังนี้ไปเลย
อืม
นะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับส่วนถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้แล้วก็เรื่องลึกลงไปมากกว่านี้เนี่ยก็ไปติดตามเรียนกันได้ในหลักสูตรเร่งรัดนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมันก็จะเป็นวิชาที่ท่านอาจารย์บอกว่าท่านอาจารย์สงวนไว้ให้คนที่ตั้งใจแล้วก็สนใจจริงๆแล้วกันอาจารย์เรียกว่าวิชาลับนะครับก็ส่งข้อมูลมาให้ทีมงานทุกวันนะครับทุกเวลาเลยนะเมื่อคืนก็ส่งมาห้าทุ่มกว่านะนึกได้เมื่อไหร่ก็ส่งให้นะครับเป็นความรู้ที่จะเอาไปปรับใช้แก้ไขกับบ้านในยุคเก้า
ค่ะ ค่ะ ท่านที่ยังไม่เคยสอบถามเรื่องลงทะเบียนเลยนะคะ ติดต่อไปที่รีสอร์ท
อ่า
รีสอร์ทบ้านภูเขาได้นะคะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่ารอบที่หนึ่งและรอบที่สองเนี่ยเต็มไปแล้วนะคะ
ได้นะครับ อ่า
การลงทะเบียนในครั้งนี้นี่คือลงชื่อไว้ก่อนเพื่อที่จะเรียนใน
รอบสาม
รอบที่สามนะคะเพราะว่า
รอบสามเดือนกันยานี่ได้วันมาแล้วบัตรได้วันมาแล้ว
อ่า ค่ะอ่า ป๋าบอกว่า
อ่าเดือนกันยาเนี่ยได้วันมาแล้วนะครับวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ศุกร์ที่สิบห้าเสาร์ที่สิบหกแล้วก็อาทิตย์ที่สิบเจ็ดของเดือนกันยานะครับ
ค่ะ
เป็นฮวงจุ้ยเร่งรัดรู้ทันดาวยุคเก้ารอบที่สามนะครับ
อืม
ซึ่งบ่าคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะหมดแล้วล่ะนะครับมีเก็บตกเหลืออีกไม่กี่คน
ค่ะ
อ่ะทีนี้ใครที่พลาดโอกาสที่ไม่ได้มาเรียนรอบหนึ่งเต็มรอบสองเต็มเนี่ยก็รีบโทรไปจองเขานะครับ
หมดจากรอบสามก็คงไม่มีแล้วนะค่ะ
ไม่มีแล้วอาจารย์ไม่ไม่ให้เปิดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไม่ได้รับสายไม่ได้โฆษณากันเรื่องนี้ยาวไปจนถึงวันที่สิบสองเรากลับมาใช่ไหมสิบสี่เราก็เริ่มเรียนกันแล้วก็คงไม่ได้
ค่ะ อืม ก็พูดง่ายๆว่าจะปิดรับรายชื่อลงทะเบียนทั้งหมดนะคะ
อ่า
ภายในวันที่สิบสี่วันที่เช้าวันที่สิบสี่
สิบสามเหมือนเออ
อ้าว ก็ไหนตอนแรกบอกว่าเช้าวันที่สิบสี่ไงก่อนที่เราจะเปิดเรียนอะไรแบบนี้
โอ้โห ทันเหรอเก้าโมงเนี่ยน้องๆเขายังมายุ่ง
ไม่รู้ละ อันนี้ไม่สนละ
จัดห้องเรา
นะคะ
เอาให้ชัวร์ๆคือสิบสามนั่นแหละนะสิบสาม
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละตามนั้นนะคะ ใครคงไม่รอถึงวันที่สิบสี่มั้งมันก็เหมือนจะขึ้นเครื่องก็ต้องบอกว่านิดนึงล่วงหน้าหน่อยนึง
เออ เออแหมเอา <laughs> อ่ะแล้วก็
ตัดสินใจเลยนะ ต้องต้องบอกเลยนะว่าตัดสินใจเลย
อ่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
เออ
จองลมได้ลมนะจ๊ะ <laughs> เออ
เออต้องรีบจ่ายเงินเขาหน่อย
ค่ะ
หรือว่ามัดจำเขาไว้ก่อนนะเพราะว่ามันมีหลายคน
จองลมไม่ได้เรียนนะจ๊ะค่ะ
แล้วก็อย่าพลาดนะหลังจากเรากลับมานะครับวันอาทิตย์วันเสาร์ที่ยี่สิบสองนะครับท่านอาจารย์สอนฮวงจุ้ยฮ่องกงนะครับ ให้พวกเราเข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นวิชาลับเหมือนกันต้องไปนั่งเรียนเองเรียนกับท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้เผยแพร่ทางออนไลน์นะครับของสัปดาห์นี้นะ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับเจ้าของสถานที่เขาแล้วก็ของกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้อง
อืม
อ่ะอยากรู้อยากเรียนอยากเข้าใจก็ไปเรียนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยนะติวานนท์ปากเกร็ดสี่สิบแปดนะครับหรือว่าศรีสมานแยกสองไปไม่ถูกง่ายๆเสิร์ช
เชิญที่ห้องเรียน
Google อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
ศรีสมานซอยสองแยกหนึ่งหรือเปล่า
ศรีสมานสองแยกหนึ่งใช่ถูกต้องนะ
เออ ไม่ใช่ศรีสมานแยกสองนะป่ะ
โอเคซอย
ศรีสมานซอยสองแยกหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า
สองแยกหนึ่ง
Google Map นะคะ
อืม
ก็หาเลย Search นะคะพิมพ์ไปเลยว่าอาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
อ่า อ่า
โลเคชั่นเป๊ะมากขอบอก
โอเค
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน
อ่ะวันนี้ไปก่อน
สวัสดีค่ะ